บ้านทรงไทยหลังใหญ่จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ อยู่ที่ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก หลังนี้นะคะเป็นบ้านทรงไทยพร้อมเรือนรับรองและบ้านพักอาศัย เนื้อที่สองไร่สี่สิบตารางวา เป็นโฉนดสคหนึ่ง ราคาขายยกแปลงนะคะ สิบห้าล้าน ราคานี้เป็นราคาเจ้าของค่ะ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ในพื้นที่มีสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดหกหลัง เป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่หนึ่งหลัง เรือนรับรองสองหลัง อาคารห้องน้ำและห้องครัวขนาดใหญ่ พร้อมบ้านพักอาศัยในพื้นที่นะคะ และยังได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ ภายในบ้านนะคะ ภายในพื้นที่มีการร้อยสายไฟใต้ดิน มีปั๊มน้ำแท้งน้ำสายล่อฟ้า มีการจัดวางแปลนวางแลนสเคปไว้อย่างสวยงามแล้วค่ะ และยังติดถนนเส้นหลักเส้น สองศูนย์ศูนย์สาม บ้านนาศรีกะอาง เส้นนี้ไปตำบลชะอม ไปโรงเรียนนายร้อย ไปโรงเรียนเตรียมทหารนะคะ วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด และ สี่ศูนย์สาม ค่ะ หลังนี้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะพาไปชมภายในบ้านนะคะ เราพาไปชมภาพมุมสูงกันก่อนนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ
ที่ดินลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยม หน้ากว้าง สี่สิบห้า เมตร และด้านข้างยาวลึกลงมา สี่สิบเจ็ด เมตร โดยประมาณ ทางเข้ามีทั้งหมด สาม ทางค่ะ ประตูที่หนึ่งเข้าบ้านส่วนตัวค่ะ เข้าทางถนนเส้นหลัก และประตูที่สองที่สาม เข้าทางถนนเส้นรองเพื่อเข้าบ้านทรงไทย บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วิวภูเขาสวยงามค่ะ ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ ด้านนี้คือประตูที่หนึ่ง ทางเข้าติดกับถนนเส้นรองนะคะ ได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ ถนนเส้นรองเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เป็นถนนสาธารณะ มีรั้วรอบขอบชิดค่ะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ด คือบ้านทรงไทยนะคะ ส่วนบ้าน บ้านพักอาศัยจะบ้านเลขที่ สี่ศูนย์สาม มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีแนวรั้วปลูกต้นไม้ไว้อย่างสวยงามด้วย ทางเข้าบ้านปูบล็อกสำหรับรถยนต์นะคะ รถยนต์สามารถวิ่งเข้าไปถึงหน้าบ้านได้เลย ไฟฟ้าสามเฟส สายไฟลอยไว้ใต้ดินค่ะ ไม่มีสายไฟมาเกะกะ บดบังทัศนียภาพ เดิมเจ้าของปล่อยให้เช่าเป็นสตูดิโอนะคะ ถ่ายพรีเวดดิ้ง รับงานพิธีมงคลต่างๆ และเป็นรีสอร์ทด้วยนะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ สวนหย่อมหน้าบ้านจะมีบ่อน้ำพุด้วย อายุบ้าน แปด ปีค่ะ ปัจจุบันเจ้าของไม่ได้เปิดกิจการนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในบริเวณบ้านก่อนนะคะ แล้วค่อยไปชมภายในบ้านกันค่ะ ปัจจุบันเจ้าของไม่ได้เปิดกิจการนะคะ อาจจะดูบางจุดดูรกหน่อยนะคะ บ้านสร้างมา แปด ปีแต่สภาพบ้านนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ บ้านยังแข็งแรงและสวยงามอยู่นะคะ นี่ก็เป็นมุมนั่งเล่นกลางกลางสวนค่ะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของบ้านพักอาศัยค่ะ บ้านพักอาศัยก็มีแนวเขตเป็นชัดเจนค่ะ มีสัดส่วนแยกออกมา ทางเข้าก็จะเข้าทางถนนเส้นหลักค่ะ ทางเข้าประตูที่หนึ่ง มีบ่อบาดาลนะคะ บ่อบาดาล แท้งน้ำ ปั๊มน้ำสี่ตัว น้ำพอใช้แน่นอนสำหรับทำกิจการรีสอร์ท ทำที่พัก นี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ด้านข้างของบ้านพักอาศัย บ้านเลขที่ สี่ศูนย์สาม ตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก สำหรับบ้านเลขที่บ้านพักอาศัยค่ะที่นี่มีสายล่อฟ้าด้วยนะคะ กันฟ้าผ่า สายไฟร้อยใต้ดิน ปั๊มน้ำแท้งน้ำบ่อบาดาล เจ้าของใหม่มานะคะ ดำเนินกิจการต่อได้ทันทีเลยค่ะ นี่ก็เป็นสวนหย่อมหลังบ้านนะคะ เป็นในส่วนของบ้านพักอาศัยค่ะ การเดินทางสะดวกค่ะ ติดถนนเส้นหลัก สองศูนย์ศูนย์สาม บ้านนาศรีกะอาง มาจากแยกบ้านนา โรงพยาบาลบ้านนา ตลาดสดบ้านนาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร ไปเมืองนครนายกนะคะ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร มาจากแยกบางอ้อ ถนนรังสิตนครนายก สิบสาม กิโลเมตร และเดินทางจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ใกล้แหล่งท่องเที่ยวของเมืองนครนายก และตำบลชะอมค่ะ ห่างจากน้ำตกกระอางประมาณ หก กิโลเมตร ไปโรงเรียนเตรียมทหารก็ประมาณ หก กิโลเมตร เช่นกันค่ะ ถ้าจะไปแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะคะ มีทั้งน้ำตกบึงไม้ น้ำตกลานรัก วัดป่ามหาเทวีนะคะ และวัดป่าสว่างบุญก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร โดยประมาณค่ะ และนี่ก็เป็นประตูทางเข้าที่สองค่ะ ประตูทางเข้าที่สองนะคะ ก็สามารถขับรถยนต์ได้เข้ามาเช่นกันนะคะ ขับรถยนต์เข้ามาในบ้านได้เช่นกันค่ะ ทางเข้าด้านนี้ก็จะติดกับเรือนรับรองนะคะ เรือนรับรองก็สามารถทำเป็นห้องประชุมห้องอเนกประสงค์ ห้องสัมมนา หรือห้องทำงานได้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะติดกับสวนหน้าบ้าน สวนหน้าบ้านมีสองจุดนะคะ สภาพบ้าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าหลังนี้สวยมากๆ ไม่ธรรมดาเลยค่ะ อาคารห้องน้ำนะคะ หนึ่งอาคารมีสองห้องค่ะ สุขภัณฑ์ใช้อย่างดีเลยนะคะ วัสดุเกรด เอ ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ห้องน้ำถัดมาก็จะเป็นห้องครัวนะคะ เป็นห้องครัวขนาดใหญ่ ซึ่งอยู่ติดกับหลังบ้านพักอาศัยนะคะ ห้องครัวขนาดใหญ่ค่ะ ทำอาหารหนักๆ ทำอาหารรองรับแขกเป็นร้อยคนได้สบายเลยค่ะ ชุดขึ้นครัวนะคะ เป็นสแตนเลสทั้งหมด ชุดเครื่องครัวนี้เจ้าของก็ให้ด้วยนะคะ ให้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างภายในพื้นที่นะคะ มีทั้งหมดหกหลังค่ะ พาชมบ้านหลังแรกเลยค่ะ เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ หลังนี้เป็นบ้านทรงไทยหลังใหญ่ เป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ บ้านทรงไทยใต้ถุนสูง บริเวณใต้ถุนก็ยังมีพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วย บ้านอายุ แปด ปีนะคะ แต่เดินขึ้นมาไม่มีเสียงเลยค่ะ พื้นแน่นมากๆเลยนะคะ สภาพบ้านต้องบอกเลยนะคะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เดินขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงและห้องโถงค่ะ ปัจจุบันใช้เป็นห้องพระ ด้านหลังก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ด้านบนนี้เท่ากับมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ได้วิวภูเขาสวยๆแบบนี้ มีสายล่อฟ้าด้วยนะคะ ที่นี่ป้องกันฟ้าผ่า เพดานสูงค่ะ ผนังก็ใช้ตกแต่งด้วยไม้สวยงาม นี่ก็เป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ได้นะคะ มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่เห็นเจ้าของให้ทั้งหมดค่ะ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงด้วยนะคะ มีระเบียงยื่นออกไปชมวิว ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดค่ะ เนื้อที่ สองไร่สี่สิบตารางวา ราคาขายยกแปลง สิบห้า ล้านนะคะ เป็นโฉนดสคค่ะ เรื่องยื่นโฉนดออกเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ลองมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องโฉนดนะคะ ปัจจุบันเป็นโฉนดสคนะคะ นี่ก็เป็นระเบียงชมวิวของบ้านหลังใหญ่ค่ะ ต้นไม้เป็นต้นไม้มงคลทั้งหมดนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ บริเวณโดยรอบไม่มีสายไฟมาบังตาเลยนะคะ เจ้าของร้อยสายไฟใต้ดินค่ะ ทำเลดีมากๆค่ะหลังนี้ติดถนนเส้นหลักด้วยนะคะ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน วัสดุที่ใช้นะคะ สุขภัณฑ์ที่นี่นะคะ วัสดุเกรด เอ ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างดีเลยค่ะ สวยงามแข็งแรงสะอาดสะอ้าน ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเจ้าของดูแลดีมากๆ เฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เจ้าของให้ทั้งหมด รวมทั้งพระพุทธรูปที่เห็นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ก็มาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ เจ้าของใจดีนะคะ ที่ขายเพราะว่าเจ้าของอายุเยอะแล้วนะคะ ท่านดูแลต่อไม่ไหว จึงอยากส่งต่อค่ะ สนใจสอบถามนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด ค่ะ มาดูหลังถัดไปเลยค่ะ หลังนี้ปัจจุบันเจ้าของใช้เป็นห้องทำงานนะคะ ห้องนี้ก็ดัดแปลงเป็นห้องประชุม ห้องสัมมนา ห้องสันทนาการต่างๆได้นะคะ เรือนนี้นะคะก็จะเป็นเรือนไม้ค่ะ ยกพื้นสูง ประตูหน้าต่างก็จะเป็นกระจกทั้งหมดนะคะ เพื่อรับแสงค่ะหลังนี้ติดเครื่องปรับอากาศไว้แล้วนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเจ้าของให้ค่ะ ยกเว้นเก้าอี้สีขาวนี้นะคะ เจ้าของขอไปหนึ่งตัวค่ะ ตรงนี้ก็ดัดแปลงเป็นห้องประชุม ห้องทำงาน ห้องคาราโอเกะ ห้องสันทนาการต่างๆได้สบายเลยค่ะ มองไปตรงนี้จะได้วิวภูเขาเช่นกันนะคะเรือนนี้ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่กว้างขวางมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันเลยนะคะสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานค่ะ สะอาดสะอ้าน สภาพบ้านเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะคะ เดินขึ้นมาไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียงดังเลย ทำจากไม้เนื้อแข็งทั้งหมดค่ะ และเรือนรับรองหลังถัดไปค่ะ หลังนี้อยู่ด้านหน้าบ้านนะคะ ติดกับบ่อน้ำพุค่ะ เป็นลักษณะบ้านทรงไทยประยุกต์ ยกพื้นสูงเช่นกันนะคะ หลังนี้ก็จะมีระเบียง มีห้องน้ำหนึ่งห้องขนาดใหญ่เช่นกันนะคะ ห้องก็สามารถเดินเชื่อมต่อกันได้ ใช้เป็นห้องรับรองแขกนะคะ เป็นเรือนอเนกประสงค์ นี่นะคะ บรรยากาศภายในห้องค่ะ หลังนี้ก็ติดเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะมองเห็นน้ำพุและสวนหน้าบ้านค่ะ เนื้อที่ สองไร่ สี่สิบ ตารางวา ราคาขาย สิบห้า ล้านบาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชมบ้านนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด ค่ะ มาดูห้องน้ำกันต่อเลยค่ะ ห้องน้ำก็มีขนาดใหญ่นะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้ง สุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน เพดานสูงมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของเรือนรับรองอีกหนึ่งหลังนะคะ ครบไปแล้วทุกหลังนะคะ สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดหกหลัง แต่บ้านพักอาศัย บ้านพักส่วนตัววันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เราไม่ได้ถ่ายมานะคะ เฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ในบ้านเจ้าของให้ทั้งหมดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูจนถึงหลังสุดท้ายแล้วค่ะ หลังนี้ สองไร่สี่สิบตารางวา ราคา สิบห้า ล้านบาท พิกัดตำบลศรีกะอาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ท่านใดที่กำลังมองหากิจการรีสอร์ท บ้านพักโฮมสเตย์นะคะ ก็ฝากพิจารณาหลังนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ